หากใครคิดกำลังจะเติม Robux อยู่ เรามีร้านมาแนะนำ ร้านบับเบิ้ลช็อป ร้านรับเติม gamepass และขายไก่ตันที่มีบริการที่ดีที่สุด ตอนนี้มีโปรโมชั่นเติม gamepass rate สิบสาม เติมไวไม่ต้องรอนานเป็นชั่วโมง มีขาย ไอ ดี Roblox ไก่ตัน Blox Fruits เริ่มต้นที่ ห้าสิบ บาท มีเติม Robux โปรโมชั่น หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท แปดร้อย Robux สั่งซื้อได้ทั้งทางเว็บหรือทักหาเพจ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะคะ
โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีสวีดัสชาววัยรุ่น Project Slayers ทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับทุกคนวันนี้พี่สมาแจกโค้ดใหม่นะครับของอัปเดตล่าสุดเป็นอัปเดตย่อยนะครับของ หนึ่งจุดหก ละกันนะใช่หรือเปล่าช่างมันเถอะทุกคนอัปเดตย่อยนะทุกคนจะเป็นอัปเดตอาใหม่ของวันนี้นะทุกคนจะพี่จะมาแจกโค้ดนะครับทุกคนมาครับทุกคนเดี๋ยวจะมาแจกโค้ดกันเลยนะครับทุกคนอ่าอันนี้ก็จะมีหนึ่งประมาณหนึ่งโค้ดนะแล้วก็โค้ดเมื่อวานอีกนะครับอย่าลืมไปดูคลิปเมื่อวานนะครับมันจะเป็นโค้ดรวมกับอ่าอันเมื่อวานน่าจะได้ร้อยกว่าๆหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่เออใช่ใช่น่าจะร้อยกว่าๆมั้งนะ มั้งน่าจะใช่นะครับร้อยร้อยกว่าๆนะครับ นี่ครับก็กดตัว เอ็ม เหมือนเดิมแล้วก็กดตัวนี้แล้วก็นี่ครับอันนี้ก็จะเป็นโค้ดใหม่ล่าสุดนะครับเดี๋ยวพี่จะทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับทุกคนแล้วเราก็กดส่งรหัสไปนี่ครับเราก็จะได้ครับทุกคนนี้โอ้โหได้อะไรมาด้วยเนี่ย ได้เลเวลไม่ใช่เลเวลดิได้อันนั้นมาด้วยอ่ะทุกคน นี่ครับทุกคนแล้วนี่ก็จะเป็นหน้าแรกนะครับทุกคนเดี๋ยวจะมาดูนะว่าเราได้อะไรบ้าง ปึ๊บอ๋อเราได้อันนี้หนึ่งอันนะครับไอหมุนนะเนี่ยไอพวกของฟรีอะไรต่างๆไม่ใช่ไอพวกหมุนเกลือดิเออ นี่ไงโหเกลือจริงๆนะครับทุกคนไอพวกหมุนเกลือแล้วก็สปินด้วยนะครับ นี่นะโอ้โหถือว่าได้เยอะอยู่นะทุกคนถือว่าได้เยอะอยู่นะ อันนี้แล้วก็รวมของเมื่อวานน่าจะมันเป็นร้อยกว่าๆนะทุกคนทุกคนอย่าเพิ่งตกใจนะอ่าโค้ดก็จะอยู่ไอคลิปอ่าเมื่อวานนะอย่าลืมไปหาดูนะเผื่อใครยังไม่ได้ใส่นะครับทุกคนเออทุกคนก่อนที่จะปิดคลิปพี่ขอมาสุ่มกันนะทุกคนว่าจะได้อะไรโอ้โห พี่มีร้อยกว่าอันเมื่อวานเนี่ยพี่แบบโอ้โหสุ่มได้แบบมันเกลือจริงนะทุกคนเอาไอ้ตำนานอันนี้เหมือนเดิมก็ยังดีนะไม่ก็ไอ้โคโจก็ได้ไอ้ตระกูลโคโจกระโดดได้สองครั้งถือว่าดีนะครับทุกคนถือว่าแบบใช้ได้เลยนะครับเฮ้ยทุกคนพี่ได้เลยเนี่ยเฮ้ยโคโจหรือเปล่า เฮ้ย ไอ้นี้ว่าเอ้ยไม่เป็นไรนะทุกคนได้นี่ก็ถือว่าดีนะแต่อย่าพี่อยากได้โคโจอ่ะแต่ไม่เป็นไรนะโอ้พี่ได้ว่ะเฮ้ยถือว่าได้นะถือว่าได้นะพี่ขอไม่หมุนไม่หมุนต่อละกันนะครับทุกคนเอานะครับทุกคนถ้าทุกคนชอบคลิปนี้คนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe กันด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปพี่นะสำหรับพี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้ละค่ะบ๊ายบาย